ยิงครับยิงหนึ่งสองครับเนี่ยมีท่ามีท่า สวัสดีครับแฟนแฟน YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้จะพาไปชมเขมรทรงเด็กแว้นพัตบองที่ขอวัดชั้นกับนักมวยไทยภูธร ติดตามรับชมกันครับไฟนี้นี่เขมรมั่นใจมากท้ามวยไทยต่อยเข้ามาแต่บทสรุปครับเล่นเอากองเชียร์เขมรยิ้มแห้งๆและอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันสิบแปด หรือตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กัมพูชา อนันตศักดิ์ศิษย์ผู้กองยุทธครับเจอกับจันซันนักชกกัมพูชาเจ้าบ้านคู่ที่ชกในพิกัด ห้าสิบสี่ กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับรายการนี้ที่เขมรนะที่กัมพูชานะเออ นักชกไทยนี่ระดับภูธรนะอนันตศักดิ์ อ่ะยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ มุมแดงครับจันซันมวยเขมร ส่วนมุมน้ำเงินครับนักชกไทยนะครับ อนันตศักดิ์ศิษย์ผู้กองยุทธครับ นักชกระดับภูธรนะไม่เจอกันนะ ยืนรอทางด้านของจันซันแล้วนะอ่ะอ่ะยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับกรรมการ โอ้โหรูปร่างนี่อนันตศักดิ์สูงยาวกว่าเยอะนะครับ แม้แต่ จันซันนี่ทรงเด็กแว้นนะเออเป็นนักชกจาก พัตบองนะเด็กแว้นพัตบองเออเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดู แม่ลีลาเด็กแว้นพัตบองจะเป็นยังไง ขยับเตะขาไปครับ นักชกไทยยังรอดูเชิงอยู่ครับถีบไปที่บริเวณขาหน้าของจันซันครับ จันซันค่อยๆโยกเข้าหา เล็กสั้นกว่าก็ต้องอย่างที่บอกครับขยันซอยหน่อย ขยับถีบไปครับอย่าหมัดยับซ้ายไป ขยับเดินเข้าหาจันซันจันซันออกซ้ายครับแม่โดนไปปลายครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับจันซันมีโยกมีหาจังหวะหลอกล่อนะเออ เสียงมันสูงเหลือเกินเออ เตะเจาะยางครับยิงหนึ่งสองครับมาทิ้งหมัดขวาถีบครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับ หาจังหวะอยู่ครับ เตะขาหน้าไป ก็ยังไม่บุกเต็มที่นะครับยังยกแรกครับดูชั้นดูเชิงไปก่อนนะครับ ค่อยๆโยกเข้าหาครับนักชกไทยวางแข้งขวาไป คืนด้วยขวาเหมือนกันครับยิงหนึ่งสองคืนมา ค่อยๆเดินเข้าหาครับจันซัน โยกมาโยกมาแม่นี่จังหวะนี้ครับเตะเจาะยางครับเจอมวยตัวสูงต้องเน้นไปที่ การเตะเจาะยางครับแม่จะเอาคืนครับ วืดไปหน่อยครับ อนันตศักดิ์ เตะขาครับอนันตศักดิ์เตะขาแล้วถอยถอยออกมาครับรอจังหวะรอสวนอยู่ครับ จังหวะนี้วางแข้งไปเดินเข้าหาครับ จันซัน ขยับ เกาะเป็นเงาวิสาจครับนี่ครับวางแข้งซ้ายเข้าไปครับยิงหนึ่งสองนำไปก่อน แย่หมัดยับซ้ายครับ นักชกไทยพยายามกระแทกยับซ้ายสู้ไปครับ อย่าเป็นการสร้างจังหวะอุ้ยเตะขวาช้อนดอกนี้ครับโอ้โหเข้าเต็มๆครับ ยิงครับยิงหนึ่งสองครับเนี่ยมีท่ามีท่าแม่เสียมีแค่นี้เหรอนี่ครับโอ้โหบุกตะลุยอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้โอ้โหวางแข้งขวาโดนแขนล้มไปครับ โอ้โห แม่ บองจันซันครับแม่เอาเรื่องแล้วครับตอนนี้เอาเรื่องแล้วครับมีท้าตบหมัดฮุกวางแข้งไป นักชกไทย หาจังหวะรอสวนอยู่ครับ ค่อยๆขยับเข้าหาครับจันซัน จันซันโยก นักชกไทยท้ายๆนี่บุกบ้างครับเกี่ยวแล้วก็โอ้ยดอกนี้ครับเต็มๆครับ ขวาดอกนี้ครับเต็มตีนเตี่ยครับทีบครับไม่ให้จันซันบุกเข้าหาถึงเนื้อถึงตัวครับเอาคืนด้วยหมัดครับแม่มีหน้าหน้าสะบัดหน้าพังงะเหมือนกันครับเอาขวาไปอีกหนึ่งทีหมัดขวาไปก็พยายามคืนด้วยแข้งขวาเหมือนกันครับจันซันยิงหมัด จิ้มลำตัวติดเชือกครับติดเชือกแล้วนักชกไทยออกขวาแล้วหมุนออกมาทันครับหมดยกแรกครับโอ้โห แม่ท้ายๆชักมีทรงเดือดครับอ่ะเดี๋ยวมาดูครับว่า เด็กแว้นแห่งพัตตาบองเออจะสามารถเอาชนะนักชกไทยได้ป่ะ ขยับดึงก็หาครับตบบัตรฮุกยิงหนึ่งสองครับแม่เหวี่ยงหมัดมาเลยครับทางด้านจันซัน ทรงดุมาเลยครับนักชกไทยพยายามจะหวดแข้งขวาสกัดครับตบฮุกซ้าย เอาหมัดซ้ายแย่ครับแม่เรียกว่ารบกวนครับแล้วยิงขวาครับ แม่ไม่เท่าไหร่มีผายมืออีกแล้วไม่เท่าไหร่เสียมเดี๋ยวบองจะทำให้ดูโอ้ยจะออกแม่จะออกขวา ยังไว้ก่อนครับออกแล้วมันวืดเสียแรงเปล่าครับไม่ออก แย่เข้ามาครับทางด้านของจันซัน จันซันขยับครับ หาจังหวะยิงหมัดบวกครับนี่ครับบวกอ้าวมีเซมีเซทำท่าไม่ดีโดนบวกแล้วเซเอาขวาไปขวาที่หล่นครับเอาแม่ลุกไวครับกรรมการไม่นับโอ้โหพร้อมเจ็บต่ออ่ะลุยกันต่อเลยครับ ขยับเดินเข้าหาครับเกี่ยวแล้วโอ้โหคืนในการคอเซครับโอ้ตบยิงหมัดขวาอีกทีเซโดนขวาแข้งขวากรรมการเบรกเบรกเบรกแล้วกรรมการนับครับโอ้โห แม่ต้องนับครับตนกเลยครับ มาทั้งก้านคอทั้งหมัดครับขวานี่เข้าเต็มเต็มเลยนะ โอ้โหจันซันนี่ออกทรงตนกเลยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูครับนี่ครับยิงหมัดขวาครับ โอ้โห อ่ะลุยกันต่อครับมีอาการกรรมการก็เลยนับครับบวกหมัดครับโดนแข้งขวาไปอีก อ่ายังใจเย็นครับยังไม่ตามเสิร์ฟครับแม่เห็นว่าจันซันน่าจะฟื้นแล้วขวาอีกทีครับเอาเข้าเต็มเต็มต้องบังต้องบังขวาอีกที ต้องต้องทีครับแม่แข้งขวาหมัดขวาเสียบด้วยเข่าโอ้โหถอยมาครับให้จันซันให้จันซันเดินมาโดน จันสันว่าไงถอยครับแม่โดนต้องอ๋อโดนดอกนี้ครับหล่นทั้งยืนครับเรียบร้อยครับแม่แทบจะมุดตกเวทีเลยทีเดียวโอ้นอนตาค้างนอนตาค้างเอายังไงต่อบองโอ้โหยังไหวยังลุกขึ้นมาครับแม่กองเชียร์โอ้โหนี่ครับโดนหมัดขวาเต็มเต็มคางครับโอ้โหหล่นทั้งยืนครับเดี๋ยวมาดูครับว่า แม่จะเป็นยังไงต่อครับเพราะว่าจันซันนี่ลุกขึ้นมาสู้ต่อนี่ครับขวาดิขวาอีกทีขวาอีกทีครับขวางแล้วก็เสียบเข่าหมัดขวาอีกทีครับแม่ใส่กรรมการบอกพอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวลูกหลานกูตายพอแล้วโอ้โห แม่กองเชียร์ยิ้มแห้งเลยครับ โอ้โห โดนเสิร์ฟแบบไม่มียั้งครับแม่ยกแรกไม่น่าไปผายมือท้าเลยบองเอ้ย โอ้โดนดอกนี้ครับ แม่ลูดตามเชือกมาเลยครับ ขยับเดินก็หาครับอุ้ยขวาดอกนี้ครับขวาดอกนี้ครับแม่ตุ๊ปัดตุ๊เป๋กรรมการบอกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวลูกหลานเขาตายพอแล้วโอ้โหเต็มเต็มโอ้โหต่อยอย่างงี้เสียมมึงต่อยอย่างงี้ มึงต่อยอย่างงี้เดี๋ยวลูกหลานกูสูญพันธุ์หมดพอแล้วโอ้โหเต็มเต็มครับ แม่ จบครับโอ้โหไม่น่าไปผายมือท้าเสียมันเลยบองเอ้ยบอง ไม่น่าเลยบองอ่านี่ครับกรรมการเรียกมากลางเวทีครับแล้วก็เรียบร้อยครับ นักชกไทยของเราครับอนันตศักดิ์ศิษย์ผู้กองยุทธครับแม่โชว์ลีลาครับขวาทั้งแถบครับถล่มทางด้านนักชกกัมพูชาทรงเด็กแว้นแห่งเมืองพัตบองนั่นก็คือจันสันแพ้น็อกไปในยกที่สองเท่านั้นเองครับกรรมการรีบจับนะถ้าไม่จับอ่ะเดี๋ยวลูกเขาตายนะงานนี้ก็ต้องบอกว่าเอาหวานเจี๊ยบ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ